นั่งนิ่งๆเอาป่ะเนี่ยกินป่ะเนี่ย นิ่งๆเร็วนั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆนะ นั่งนิ่งๆก่อนเร็วนั่งนิ่งๆ นั่งนิ่งๆดีๆดีๆอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆอย่าฉุนอย่าฉุน นิ่งๆ
ซ่อนหูสิ ซ่อนหูเร็ว
ซ่อนหูไงซ่อนหู
โชว์หู โชว์หูแล้วจิ๊กโชว์หูแล้วโชว์หูตึ๊ด เร็ว
โชว์หูก่อนโชว์หูโชว์หูก่อนเร็ว นิ่งๆเอาให้แล้วให้แล้วนิ่งๆแล้วนิ่งๆเร็วเอาเปล่าเอาเปล่านิ่งๆนิ่งๆนั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆก่อนเร็ว
อ่ะรอรอ
รอรอ รอ รอรอรอนี่ครับนี่คือการรอ รอ
รอไม่ไหวแล้ว
นิ่งๆ เอาไงหลังแล้วนั่งนิ่งๆ
อ่ะวางไว้ให้รอสิอ่ะอย่ากินอย่าเพิ่งกิน
อย่าเพิ่งกินนะรอก่อนนะรอก่อนนะ
อ่ะวางวางวาง
อย่าเพิ่งกินนะ รอรอรอโชว์โชว์ไม่รอเลยอะ บอกให้รอไง หมด ไม่รอฮะ ไม่รอ รอ นิ่งๆ